สวัสดีครับผม วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาดักปลาซิวหรือว่าดักปลาขี้เดือดครับผม เอาที่ดักมาเชียนครับ เหยื่อกะลองเบิ่งครับผม เงาะไอ้กล้วยกับเงาะเหยื่อ เหยื่อมื้อนี้แล้วก็มีขนมปังพร้อม ลองเบิ่งว่าปลาซิว ปลาขี้เดือด หรือว่ากุ้งสิเข้าบ่ครับผม ลองมาลุ้นนำกันครับ ไปครับผม ตัวยังไกลอยู่ครับเนาะ ไปสิฮอดหนองครับ ไปต่อครับ ฮอดหนองแล้วครับพี่น้อง ฮอดหนองแล้วครับ เตรียมการใส่แล้วครับ ใส่เหยื่อไว้ นี่ครับ เงาะครับ เอาลูกไอ้เงาะมาใส่ ลองเบิ่งว่าสิมีหยังเข้าบ่ครับผม นี่กล้วยครับ หลังนี้กล้วยหอมครับ สิมีหยังเข้าบ่ มา ถ้ามาลุ้นกันเบิ่งเด้อครับ ลองเอาผลไม้มาใส่เบิ่ง แล้วก็อันนี้ขนมปัง ลองขนมปังมาใส่ ใส่ขนมปังสองหลังเด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อ พู้นล่ะตอนมายามพู้นล่ะครับผม สี่หลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ไปครับ ไปใส่ก่อนครับผม ครับผม ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ถ้ามายามพร้อมกันตอนแลงเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม หลังจากที่เราไปใส่อั่นดักปลาซิวไว้แล้วครับผม มายามกันลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ไป ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ เนาะ มันป่ามันดง ไปเฮาอยู่พี่ครับ ครับผมฮอดหนองแล้วครับ เอ้ยามหลังแรกเลยครับผม หลังแรกกันเลยครับ <coughs> หลังแรกกันเลยครับผม มีบ่หลังแรก หลังแรก โอ้ปลาตายหมดครับพี่น้อง โอ้ มีอยู่ตายเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เหลือซาก หลังสองครับฮอดครับ หลังสองกล้วยครับโอ้ตายเบิดคือกันครับพี่น้องก็ได้ ตายตายตาย โอ้ บ่ได้อยู่ครับ โอ้โห บักหอยกับบักขี้เดือดเต็มอาญาเลยพี่น้อง เห็นบ่ สิได้เอาบักหอยนะครับไปต้ม ลวกจิ้มกับตำบักถั่วนี่ ว่า ไปลุ้นหลังสามนำกันครับเงาะครับ อู้ ตายเบิดครับพี่น้อง ขาวอักลาก เฮ็ดให้บัดนี้ โอ้ย ขาวอักลากครับ โอ้ย แล้วเลย โอ้ ได้เต่าอีกแล้ว โอ้ยพี่น้อง เต่าเดียวครับ มีกุ้งครับ กุ้งมีเต่า ไปครับ ลุ้นหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สิหมานบ่ ตายเบิดครับพี่น้อง น้ำมันขึ้นครับ จม จมน้ำหมดครับผม โอ้หลังสุดท้ายเป็นอะไร อ๋อ มีโตมีแต้มบ่ ดิ้นอยู่เลยพี่น้อง โอ้ มีโตมีโตพี่น้อง มีมีมีครับนี่ หลังที่สี่ครับนี่ ครับ มีแต้มครับ โอ้พอได้ทอดตัวนี้ครับพี่น้อง หมกแล้วครับมื้อนั้นทอดครับมื้อนี้ ได้บักหอยพร้อมครับ ไปเอาออกนำกันครับ มาแล้วครับ ตายเบิดครับพี่น้องน้ำท่วมฝนตกครับ อันนี้เหยื่อ เหยื่อกล้วยครับอันนี้ กล้วยหอม เข้าคือกันครับนี่ อันนี้เหยื่อเหยื่อเงาะครับนี่เห็นเปลือกเงาะบ่ครับ เปลือกเงาะครับ เห็นบ่ครับ เหยื่อเงาะเข้าคือกันครับแต่ว่าตายเบิดครับผม น้ำขึ้นน้ำท่วมครับ โอ้ได้เต่าอยู่แล้วครับนี่ พี่น้อง นี่ ตัวนี้เหยื่อขนมปังครับ สี่อันแต่ว่า เทถิ้มละอันหนึ่งครับมันตายหมดน้ำท่วม ครับ พอได้ทอดอยู่ครับ ไปครับ มาเลือกครับบัดนี้ เลือกใส่อั่น ถุงครับ เนาะ ได้หลายอยู่เด้อ หลังนี้บ่ค่อยตายปานใดครับ บ่ค่อยมีตัวตาย สองหลังตายเบิด น้อยเดียว ครับหลังหนึ่งจะได้ประมาณนี้ครับผม ก็ ถ้าเบิ่งเด้อครับว่าสิไปเฮ็ดหยังกินครับ ไปครับผม พี่น้องพวกไปนี่เด้อ ผลงาน เฮ็ดแนวกินต้มหอยกับตำบักหุ่ง ทอด ก้อยครับผม อ่ามากินนำกันครับ ทอดปลากระดีครับผม กรอบๆแกมตำบักหุ่งครับผม กรอบกรอบเลยครับ เบิดโตเลยพี่น้อง
เอาออกเลย
สวัสดีครับผม หลังจากเราหามาแล้วครับก็มา เฮ็ดทอดตำบักหุ่งเนาะมา กินกับข้าวนำกันนะครับ อืมไปแล้ว นี่ครับบักหอย ทอดปลาทอดกุ้งตำบักหุ่งครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผม เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ